ผมยางบอกคุณครู
พร้อมแล้ว
โอโหโหกันดีกว่านะคะลูก อ่ะไหนสิงโตภาษาอังกฤษ
สิงโต
Lion
ตัวอะไรภาษาอังกฤษตัวแรก
L I
อ่านว่าไทยเออ
ไทย
ไลออนเนี่ย lion เออ
สิง
lion สิงโต
Lion
lion สิงโตอ่ะ lion สิงโต
บนกระดานนะคะ เปิดไปที่หน้า
แม่เก็บสีได้
เลยหนังสือเล่มนี้นะ
เปิดแล้วค่ะ
เล่มนี้
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ดูดิ ว่าไม่ใช่ใช่
หน้า lion สิงโตกับ
ครับ
lion สิงโต
17
ไม่ได้นั่งนั่งสิเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่นี่ใช่ใช่ป่ะหรือเลขอะไร
1 7
อ่านว่า
อะไรมั่ง
อ่านว่าเท่าไหร่17
ไม่
I
หนึ่งกับเจ็ดก็อ่านว่า17
มองดูบนกระดานก่อน
13 14 15 16 17 18
ยี่
20
I O
ถ้า17ก็หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนำหน้าเจ็ดตามหลังหรือเปล่าใช่ไหมคะ ถ้าเลข16ก็หนึ่งก็หกใช่ไหมหนึ่งนำหน้าหกตามหลังเป็นคือ16
กินไม่ได้อย่าเรียนเสร็จก่อนอย่าเรียนอันนี้เสร็จก่อน
Lion
เขียนได้เลย
แม่นี่สีอะไรเนี่ยที่มาร์กเนี่ย
สีดำ
จำเหรอ สีดำแบบก็อยากบาย
อย่าดึงอย่าดึง
อยากบายก่อน Lion ช่างช่างช้างต้องคืนจังกับป้า จำ
สีดำไม่ได้
มีน้ำกดหน้าต้องสีดำ
ไลเอ็นอ่านค่ะ
อ่านว่าอันนี้อ่านอะไรอ่านบ่อยๆอ่านอะไร
เอลเลออน
เนี่ยตัวเลขอะไรภาษาอังกฤษ อะไร ทำไมอ่านตัวนี้ตัวอะไร
เอาเราไปต้ม
O
อ่านว่า lion อ่านรวมกันเป็นว่าอะไรเนี่ย lion
ไลออน
สิงโต ทำไมอะไรมิ้น
ระบาย
เรียนหนังสือก็ตั้งใจเรียน
แต่ตรงนี้สีอะไร
สีส้มหมดเลย
ทำไมนี่ตัวอะไร
ทะลุไป
ตัวอะไร
เขากั้นทำไมอ่ะแม่ฮะ เขากั้นทำไมอ่ะ
I O
อ่า
N
แล้วเขากั้นทำไมอ่ะฮะ
lion
ไรอัน
จริง
สิงโต
อ่า
เอาหน้าดีๆสิ
คุณ คุณครูครับ
อ๋อหน้ามันเหลืองเลย นี่ไงหน้าเหลืองหน้าเลย
เมื่อกี้ ตรงนี้อย่างนี้เลย
Sorry
เว้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตัวมันเป็น
ไหนแล้ว
เปิดทำไม
โอ้ดูไม่ได้
เขาเรียนหน้านี้ แต่เราทาสีไปแล้วเขียนไปแล้วแต่เดี๋ยวฟังครูอธิบายก่อน อธิบายเสร็จแล้วเราเขียนหน้าใหม่ก็ได้ ใช่ไหมคะ หน้านี้เดี๋ยวเราจะเขียนหน้านี้ได้ไหม มันจะเขียนต่อก็ได้เขียนไป เขียนไป
มาตัก
เขียนตามรอยปะเขียนให้ดี
เขียน
เขียนเร็ว เร็วเดี๋ยวครูมาเขียนไม่ทันนะ มีตัวอะไรตัว M
นี่มึงเหรอ
เขียนอีกตัว
โตเก่งมาก
นี่ M แล้วก็อะไร A M A แล้วก็ T M A อะไร M A ให้ดิโกงโกงสินั่นน่ะเขียนโกงที่ไหน เนี่ยเขียนตรงที่ไหน
ลายสีไลออนน่ะสวย
ตรงนี้ไม่ตรงไม่ตรงเส้นรอยป่าลูก เขียนใหม่ เขียนใหม่ เขียนตามรอยป่าเขียนขึ้นไปรอยป่าอยู่ไหนดูตามรอยป่าที่ดูตัว
ออกมาลีออกมาละ
อะไรอย่างนั้น
ออกมาดีออกมาดาไอ้เกสไอีกฟ้า
ลูกเขียนยังไงตรงกลางเนี่ย เขียนหน่อยที่มันไม่เห็นเลยเนี่ยลากขึ้นไป ตัวอะไร M A แล้วก็อะไร
N
เนอะ
M A N
อ่านว่า เด็กผู้ชายแบบ
นี่ผู้ใหญ่ต่างหากค่ะย่า
เขียนไปเลยฟังครูอธิบายเขียนนี้
ไปอ่ะ
อย่าง
นี่เขียนไป เขียนตัวเองไปก่อน เขียนตรงให้ดีลากให้ตรง
เขียนตามรอยปะตัว L เลยนะคะ L
ๆ นี่
เขียนเลย
แล้วอ่ะ
ค่ะ ที่อ่านแล้วเขียน
มันทำไมไม่ตรงอะลูก
เลยนะคะ
เขียนให้ตรงจิมิ้นเนี่ย
เราต้อง
เขียนให้ตรงๆอ่ะไม่ เขียนให้ตรงๆวิลากเส้นให้ตรงๆลากช้าๆนี่ลากช้าๆตรงๆ
เรื่องจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ลากขึ้นไปสิถึงที่สิ
ตามจินตนาการ
ถึงที่ ลากลงมา ถูกต้องนี่
เดี๋ยวจะไม่สวย ให้มันอยู่ใน
ลากลงไป
ลบได้
อืม
ได้นี่
ไม่ต้องเอาก็หยุดมาลากข้างบน อืม
ขาแต่ว่าแบบ
ก็ลงมา แล้วก็ ลากข้างบน ลากข้างบน อ่ะอันนี้
ได้ไหม
ได้นี่
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร อืม ตัวอะไร
M
มันพิมพ์เล็ก
อย่าพยายามให้มันเกินออกไป
เอออย่างนั้นถึงจะถูกเออไปนี่อีก อืม
มันไม่รู้
ให้ติดกันดิ
เขียนผิด
เอออันนี้อีก
ต้น อ๋อบอกว่าอย่าเกิน
อื ม
ขอบเส้นเปล่า
อืมเขียนดีๆสวยๆ อ่าดี
สวย
อืมอืม อืม อืมให้ติดกันนะเออนี่ตัว อืม อืม
ก็สีแดง
อืมต้องอ่าเดี๋ยวรอครูก่อน รอครูก็ลายไลออนก่อน เสียงอ่านออกเสียงไลอ่อน ไลอ่อนว่ะ
เสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืมจบยัง
สิงโต นกเป็นอย่างนี้แน่ที่พี่เขาระบาย
อืมแล้วเสร็จแล้วอืมเสร็จยัง
ไม่ เอา
กล้วยตาม
เสร็จแล้วค่ะ
ลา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 
อื มน้องกรณ์เสร็จแล้วน้องมินล่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อืม เออเสร็จแล้วครับให้ครูดู
ตั้งแต่ครับชนะ ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วครับ
หนูแก้ไขแล้วค่ะ
เออแล้วก็เสร็จกันหมดแล้ว
โอ้กล้วยชิว
อืม
อันนี้ที่วันนั้นหนูระบายหนูก็ทำเสร็จแล้ว
อืม อืม
อุ้ย
เด็กๆ
อันนี้ของหนูก็ทำเสร็จแล้ววันนั้นอันนี้หนูก็ทำเสร็จแล้ว
ตามฟังหน่อยอ่ะคนแรกเลยน้องออกัสนะคะออกัสท่องให้คุณฟัง
อื ม
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยว
อืม
L I
อืม
เอาให้ออก
O
ทำไมยุงกัดไง
N ไล โตอัพ
ยุงกัดอะดิ
ค่ะไม่
ออกัสหน่อย ต่อไปคนที่สองน้องฮิปเตอร์ฮิปเตอร์ท่องให้คุณน้ำตาลฟังหน่อยลูก
ไหนยากันยุง
อ่ะ
LION
แล้ว
ไลออนสิงโต
ยุงกัด
เก่งมากปรบมือให้ฮิปเตอร์หน่อย
ผมให้เพื่อนหน่อย
LION ไลออนสิงโต
เก่งมากเลยปรบมือให้น้องมิมหน่อย
อืม
ต่อไปน้องมะลิค่ะ
อืม มีชื่อน้องมะลิเลยเออคนไหนมะลิเออคนไหนมะลิยังไม่รู้จัก
O
วันนี้
นะ
Lion อะไร
อื
อะไรอ่ะแล้วน้องในห้องไหมคะ
ม เนอน้องมะลิอะไรห้องเหรอเออยายไม่รู้จักเนาะ
ลาล่า
อืมรู้จักแต่น้องปอนน้องกันเนาะ น้องมะลิยังไม่รู้จักเลย เดี๋ยวไปอมดินสอที่สโลก
ให้คุณน้ำตาลฟังหน่อยลูก
ฟังคุณครูก่อนฟังคุณครู
L I O N Lion สิงโต
โต
อืมดูฟังคุณครูอย่าไปอมดินสอ
อ่ะน้องยูมีเอาใหม่ได้ไหมคะคุณน้ำตาลไม่ได้ยินนะคะ
จบน้ำเอา
L
E L I
อ่านดิอ้าวเออ่านไปแล้ว
LION Lion สิงโต
มือให้น้องยูมีหน่อย
อ่านหน่อย
อ๋อ
อ่านเชื่อดิ
LION สิงโต
นายท่อง
ภาษาอังกฤษ
คุณน้ำตาลฟัง
L
ไหนท่องสิ
I O
ท่องดังๆหน่อย
Lion
L
สิงโต
ท่องดังๆหน่อย
L
L อะไร
L
L I
L I L
O
O N
อะไร
ของมันจะมีลูกมา
เก่งอ่ะปรบมือให้น้องยูนายหน่อย
กดมือหน่อยกดมือ
N
อ่ะ
ไม่ตบมือให้น้องอยู่ไหนนะ
ไม่กอดเพื่อนลูกไปค่ะ ไปนั่งทำงานให้เรียบร้อย
อืม
อ่ะเด็กๆนะคะคนไหนเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วระบายสีได้เลยค่ะลูก
เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อ่านให้ครูดูให้
เพื่อนๆที่บ้านเสร็จหรือยังคะลูก โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูน้ำตาลจะไปก่อนนะคะ ลูกวิชาอังกฤษ ภาษาอังกฤษไม่มีการบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับคุณครูแอลในวิชาศิลปะนะคะ เรามาดูกันว่าคุณครูแอลให้เราทำอะไรนะคะ ลูก โอเคไหมคะ
หนูทำงูเสร็จแล้วมาตั้งแต่นานมาตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ
โอ้ ทำงูเอาไว้ทำพรุ่งนี้นะคะ โอเคไหมคะ งูเอาไว้ทำในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ลูก นี่เสร็จแล้วเอาหนังสือมาโชว์ด้วย โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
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 กับข้าว
สวัสดีค่ะ